สวัสดีครับพี่น้องครับอีสานสำมะปี๋มะลำมะลอยครับ มานั่งอยู่ทงอยู่ทาอยู่ไฮอยู่หน้าคือเก่าครับผม <laughs> มื้อนี้สวยๆนะครับ7 โมงกว่าๆครับผมกะเหมาะในการที่จะฉีดฮอร์โมนบำรุงบักทั่วครับผมปลูกบักทั่วไว้กินครับสองแปลงบ่ได้ปลูกหลายครับ มื้อนี้ผมจะพาพี่น้องมาฉีดบักทั่ว ให้บักทั่ว มัน เป็นดอกดีให้บักทั่วมัน ดกครับเป็นหมากดกครับผมหลังจากที่ผม ใส่ปุ๋ยไปแล้วตั้งแต่แรกๆพาพี่น้องเด็ดยอดแล้วครับให้มันแตกยอดแตกหยังดีครับให้มันแตกหลายๆยอดครับจากที่ได้ยอดเดียวมันจะได้เป็น3เป็น4ครับผมมื้อนี้ผมจะพาพี่น้องมาฉีดฮอร์โมนแบบ บ่ต้องใช้สารเคมีครับ กะนี่แหละครับส่วนผสมของผมก็คือผงชูรสครับ และก็เครื่องดื่มชูกำลังครับ ผมเลือกใส่เครื่องดื่มชูกำลังยี่ห้อนี้ครับผมเดี๋ยวผมจะบอกว่าเพราะหยังแล้วก็ผงชูรสผมเลือกใช้ <laughs> ยี่ห้อนี้ครับจริงแล้วพี่น้องสิใช้ ยี่ห้อใดก็ได้ครับ บ่เกี่ยงครับผมแต่ว่าผมใส่ยี่ห้อนี้แล้วผมจะบอกครับว่าเป็นหยังจังใส่ยี่ห้อนี้ตอนผมบอกส่วนผสมแล้วก็อันนี้ถังใส่น้ำครับ เป็นถัง16 ลิตรครับถังผมใส่น้ำไป15ครับกับประมาณนี้บ่ได้ใส่เต็ม วันนี้ผมจะบอกอัตราส่วนครับ อัตราส่วนที่ใส่ครับในการ เฮ็ดให้บักทั่วเฮาติดดอกติดผลดีมื้อนี้ก็คือ เครื่องดื่มชูกำลังอันนี้ครับอันนี้อัตราส่วนน้ำ5 ลิตร ต่อเครื่องดื่มชูกำลัง2ฝา ผงชูรส1ฝาครับ ของผม15 ลิตรของผมก็เอา3คูณครับ3คูณ3 2 6ผมสิใช้ เครื่องดื่มชูกำลัง6ฝา ใส่ผงชูรสนี่3ฝาครับ <laughs> ให้จำง่ายๆครับ ให้ใส่ เครื่องดื่มชูกำลัง2ฝา ผงชูรส1ฝาต่อน้ำ5 ลิตร มากหน่อยเพิ่มขึ้นตามส่วนครับผม <laughs> ผมใช้ยี่ห้อนี้เพราะหยังครับ ในเครื่องดื่มชูกำลังอันชูกำลังทุกยี่ห้อนี่ครับมันสิมีทอรีนครับ ทอรีนกับคาเฟอีนมันสิไปกระตุ้นเซลล์ครับของพืชของบักทั่วเฮาผมฉีดบักทั่วมันก็สิไปกระตุ้นเซลล์บักทั่วครับให้มันเกิด ดอกเกิดผล ดีขึ้นครับผมให้มันติดดอกติดผลดียิ่งกว่านั้นครับ ตัวนี้ครับ ตัวนี้ยี่ห้อนี้มันสิมีซิงค์หรือว่าธาตุสังกะสีครับธาตุสังกะสีเป็นธาตุที่จำเป็นครับต่อพืชมันสิไปกระตุ้นการสร้างฮอร์โมนออกซิลคลอโรฟิลครับแล้วก็แป้งเฮ็ดให้ อัน อันพืชของเฮานี่เพราะว่าบักทั่วของเฮานี่ครับผมฉีดบักทั่วนี่เฮ็ดให้มันไปกระตุ้นให้มันสร้าง อันอิหยังก็ครับฮอร์โมนออกซิลคลอโรฟิลนี่แล้วก็แป้งนี่เฮ็ดให้มันเป็นดอกดีครับเฮ็ดให้มันเป็นดอกดีเฮ็ดให้มันติดผลดีครับมันเป็นธาตุที่จำเป็นครับสำหรับพืชถึงแม้ อันที่เป็นธาตุที่บ่ต้องใส่หลายแต่จำเป็นครับในการติดดอกติดผล ในการติดดอกติดผลแล้วก็อัน เฮ็ดให้มัน สร้างแป้งให้อันอิหยังก็ครับให้หมากของให้หมากมันงามดีครับผมตัวนี้แล้วผงชูรสนี่ครับ ภาษา เคมีเพิ่นว่าโมโนโซเดียมกลูตาเมตในโมโนโซเดียมกลูตาเมตในผงชูรสนี่มันก็จะมีไนโตรเจนครับ เอาผมบ่ใส่ปุ๋ยอีกแล้วครับเพราะว่า ตอนนี้เฮาต้องการให้มันติดดอกติดผลเฮาบ่ได้ต้องเฮาสิบ่ใส่ปุ๋ยพวกไนโตรเจนหลายครับ บ่ใส่ปุ๋ยพวกไนโตรเจนหลายพวกปุ๋ยยูเรียนี่เฮาสิบ่ใส่ครับแต่ว่าไนโตรเจนก็ยังจำเป็นอยู่ครับยังจำเป็นอยู่ก็เฮาก็ต้องเอาอันนี้มาผสมน้ำกันตัวนี้ก็สิไปซอยกระตุ้นในการ เฮ็ดให้ ใบมันเขียวแล้วก็ให้มันดูดซึม ธาตุอันนี้เข้าไปได้ดีครับพร้อมกับแสงแดดช่วง สายๆจักหน่อยครับ7 โมง 8 โมงนี่ครับให้พี่น้องฉีดในช่วงนี้ครับผมเพราะว่าช่วงที่แสงแดดออกตอนเช้านี่ มันสิเฮ็ดให้ปากใบพืชมันเปิดแม่นบ่ครับเอาฉีดเข้าไปแล้ว มันก็สินำไปใส่ได้ครับพืชก็สิดูดซึมไปครับยิ่งกว่านั้นในนี้แล้วมันสิมีน้ำตาลครับ น้ำตาลในนี้สิเป็น ก็เป็นน้ำตาลทั่วไปครับแต่ก็เครื่องดื่มชูกำลังเดี๋ยวนี้จะบ่แม่นน้ำตาลกลูโคสแล้วครับก็สิเป็นน้ำตาลซูโครสน้ำตาลธรรมดานี่แหละแต่ว่าพืชมันดูดซึมไปมันได้แสง มันก็จะไปสังเคราะห์แสงไปสร้างอาหารของมันเองครับ แมงภูแมงหยังก็โอ้ยมาตรงมาตอมแล้วครับเอ้ามาหลายใหญ่ห่างครับ <laughs> เอาหลายแล้วมาครับ เอามาผสมครับ อัตราส่วนของเขาก็คือน้ำ5 ลิตร ต่อเครื่องดื่มชูกำลัง2 ฝาต่อผงชูรส1 ฝานี่น้ำ15 ลิตรเอากระใส่3 2 6ใส่6 ฝาครับหมุนเลยครับ1 2 3 4 5 6 <laughs> พ่อครับเดี๋ยวเอาไว้ก่อน วันนี้ผมชูรสครับไว้ ขออนุญาตด้วยครับ <laughs> แบบโอนสกุลครับโอนสกุลมาทั้งที่ละครับ <laughs> ตอนผมเป็นเด็กน้อยแม่ให้ไปซื้อผงชูรสแล้ว <laughs> แกะให้แน่ผมก็เอาแก้วแหนทั้งสี่ละครับ อันนี้สิใส่3 ฝาครับ นี่ครับ1ไปจุ่มจักหน่อย สอง สามครับเอาเสร็จสิ้นครับผม บาดนี้เฮ็ดจังได คนให้เข้ากันครับ <laughs> เดี๋ยวปิดอันนี้ก่อนคนให้เข้ากัน ไม่คนผมไปใส่ละเดี๋ยว <laughs> รอสักครู่ครับ <laughs> มาแล้วครับ <laughs> มาคนกันครับ คนหนึ่งสิครับผม คนให้เข้ากัน นี่แหละครับ ฮอร์โมน พืช แค่20 บาทครับ พี่น้องที่เอาไปฉีด หมักแตงก็ได้ครับ ฉีดหมักแตงก็ได้ ฉีดหมักทั่วก็ได้ฉีดพริกฉีดมะเขือครับผมได้หมดครับผมหมักทั่วผอกทั่วผู้ ให้มันติดดอกติดผลดีครับ เอา ได้การครับผม <laughs> เอาไว้นี่ละ <laughs> นี่ครับ อย่าลืมครับผม ฮอร์โมนในการฉีด บักทั่วเฮ้ามือนี่ครับ เฮ็ดให้บักทั่ว ติดดอกดีติดผลดีครับ <laughs> ก็คือเครื่องดื่มชูกำลังครับ เลือกยี่ห้อที่มันมีซิงค์ครับที่มันผสมซิงค์น้ำ แล้วก็ผงชูรสครับโมโนโซเดียมกลูตาเมตครับ กับน้ำครับ <laughs> โดยอัตราส่วนน้ำ5 ลิตรต่อเครื่องดื่มชูกำลัง2 ฝา ผงชูรส1 ฝาครับ ใส่มากใส่หน่อย น้ำหลายก็ใส่เพิ่มขึ้นตามส่วนครับผม ปะเดี๋ยวเราไป ฉีดกันครับบัดนี้ <laughs> นี่ครับบักทั่วผม พี่น้องจะเห็นว่าใบเขียวครับ กา ผมจะบำรุงแต่ตอนแรกครับผมให้ใบเขียว ก็คือใส่ปุ๋ย ยูเรียครับ แต่ก่อนที่ผมจะเด็ดใบก่อนที่ผมจะเด็ดยอดครับเพราะว่า เฮาเด็ดยอดนี่เฮาต้องบำรุงครับ ให้หมักทั่วเฮานี่ เกิดการแตกยอดเพิ่มขึ้นถ้าเฮาบ่บำรุงครับมันก็จะบ่แตกยอดครับ น้องจะเห็นว่า ใบเขียวเป็นมันเลยครับนี่ เบิ่งเนี่ยครับ กำลัง ที่เริ่มติดไปแล้วครับกาฮอร์โมนอย่างที่ผมบอกพี่น้องนี่ผมฉีดไปแล้วเท่านึงล่ะครับ ผมฉีดไปแล้วแต่ผมไม่ได้ทายให้พี่น้องเบิ่ง บาดนี้ ก็สิมาฉีด จะมาฉีดอีกครับผมกา ผมจะฉีดฮอร์โมนให้มันเกิดดอก เกิดผลติดผลดีอย่าง ที่กำลังจะฉีดนี่อยู่ประมาณ4 มื้อครับ4 มื้อผมจะฉีดเท่านึงครับผมพี่น้อง4 มื้อจะฉีดเท่านึง พี่น้องอย่าเอาของผมไปเทียบกับ สวนอื่นเพิ่นนะครับที่เพิ่นเฮ็ดเป็นธุรกิจครับ ผมบ่ได้เฮ็ดเป็นธุรกิจครับผม เน้นในการปลูกกินครับเหลือนั่นก็ขายให้เจ้าของปลอดภัยที่สุดครับ ให้เจ้าของปลอดภัยที่สุด ก็ พยายามใส่อันหยังที่มันเป็น หยังก็ครับ ที่มันเป็นชีวภาพครับผม ที่มันเป็นของพื้นๆบ่ต้องใส่ อีเคมีหยังครับฉีดพงฉีดเพียแต่ผมจะบอกพี่น้องว่า เป็นหยังผมมันบ่เป็นเพียนี่ผมใส่หยังในการฉีดครับ บอกตรงๆว่า บ่มีเคมีก็แล้วกันครับในการฉีดเพียฉีดหยัง ของผมพี่น้องจะเห็นว่าบ่เป็นเพียครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปครับเดี๋ยว คลิปนี้ เดี๋ยวเฮามา ฉีดฮอร์โมน เอาหมากเอาดอกเอาดอกเอาหมากกันดีกว่าครับผมพี่น้อง ฮอร์โมนสูตรที่พี่ผมบอกพี่น้องไปนี่ ระหว่าง ที่จะฉีดนี่ให้พี่น้องฉีดในช่วงเช้าๆเลยครับ ช่วงเช้าๆที่ แสงแดดกำลังออกครับ จะดีครับผมอย่าไปฉีดตอนแรงเลยครับ เพราะว่าไปฉีดตอนแรง อัน มันสิบ่ได้ผลดีปานใดครับเพราะว่า อัน ช่วงนี้นี่ แดดออกจักหน่อยนี่ พืชมันจะสังเคราะห์แสงครับมันก็สิดูดซึมไปสร้างอาหารของมันได้ดีครับผมพอฉีดกลางคืนนี่ โอ้ยมันก็ต้องรออีกแม่นบ่ครับเพราะว่ากลางคืนพืชมันบ่สังเคราะห์แสงไงครับ ปากใบมันก็จะบ่เปิดครับ มันก็ต้องถ่ายอีกยามมื้อเช้าครับ ในการบ่ครับ อันนี้เป็นรอบที่สองครับ ที่ผมฉีดฮอร์โมนนี่ ผมสิฉีดผสมกันครับ บ่แม่นผสมผมสิฉีดสลับกันครับ อัน อีกอย่างหนึ่งครับ ผมบอกพี่น้องเลยก็ได้ครับ <laughs> ว่าอีหยัง ก็คือ น้ำแช่ขี้เถ้าครับ น้ำแช่ขี้เถ้า ขี้เถ้านี่มันสิมีธาตุ โพแทสเซียมครับ โพแทสเซียม เฮ็ดให้ พืชของเฮานี่ ติดหมากดีครับแล้วกับเพลี้ยบ่กวนครับ <laughs> นั่นแหละครับ เคล็ดลับอีกอย่างหนึ่งครับผม เป็นหยังจังเพลี้ยบ่กวน เพราะว่า มันถือกินไฟด้วยครับขี้เถ้ามันกินไฟด้วยครับพี่น้องคือน้ำส้มควันไม้นั่นแหละครับ โดยพื้นฐานนะครับเครื่องดื่มชูกำลังมันสิมี ทอรีนและก็คาเฟอีนครับ ที่ไปกระตุ้นเซลล์ครับผม ให้เกิด เซลล์ดอกให้เกิดหมากครับผมแถมซิ่งครับ ซิ่ง ธาตุสังกะสีครับ เป็นธาตุที่จำเป็น ยี่ห้อที่ผมผสมเข้าไปนะครับที่มีซิ่งที่มีสังกะสีน้ำธาตุสังกะสีน้ำ พืช จำเป็นอย่างมากครับ พืชที่เอาไปสร้าง เอาไปสร้างดอกครับผมเอาไปสร้างหมาก เอาไปสร้างแป้งครับ เฮ็ดให้ เกิดการติดดอกติดผลดีครับผม บ่มีเนี่ยก็สิบ่ติดดอกครับติดมาดอกก็จะร่วงครับ รับรองครับว่าสูตรนี้เด็ดครับผม ถ้าเบิ่งครับ ว่า มันสิได้การ ติดดอกออกผลหลายส่ำใดครับผมพี่น้อง ผมสิอัปเดตทายให้พี่น้องเบิ่งเรื่อยๆครับผม ในการใส่ อัน สารชีวภาพ <laughs> สารชีวภาพอย่างง่ายๆของเฮาครับ ของ เหลือเนี่ยที่บ่ต้องใส่สารเคมีครับ ในการเพื่อพี่น้องจะปลูกกิน จะไปเฮ็ดตามครับผม รับรองว่าได้ทั้งกินได้ทั้งขายครับ บักแตกนี่ผมปลูกไว้ฮะเนี่ยผมจะกินผมย่างเข้าไปย่ำไหนผมก็กัดกินเลยครับ ผมว่าได้ กังวลว่า ต้องมีสารตกค้างว่า บักทั่วคือกันครับ <laughs> ผมต้องการให้มัน ขึ้นมา <laughs> เป็นสุ่มมันจะขึ้นบ่ครับพี่น้อง นะครับ โอ้ย <laughs> กำลังขึ้นงามครับ รายการครับฮอนแล้ว <laughs> เอาอีสานสมปีมันน้ำมาลอยครับ พาพี่น้องมาฉีด ฮอร์โมนเฮ็ดเองครับ ผสมขึ้นจาก ผงชูรสกับอีหยังเกาะ ผงชูรสกับ พวกเครื่องดื่มชูกำลังครับผมเฮ็ดง่ายๆครับผมงบ20บาทครับ ฉีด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  งบ20บาทแต่รับรองว่า ได้ผลดีครับผมพี่น้อง ตามอัตราส่วนที่ผมบอกพี่น้องนั่นแหละ ถ้าให้ดีให้พี่น้อง ขอเอาเป็นขอแนะนำเลยครับก็คือ การเลือกเครื่องดื่มชูกำลังนี่ให้พี่น้องเลือกเครื่องดื่มชูกำลัง ที่เพิ่นเขียนว่ามีซิงค์หรือว่ามีธาตุสังกะสีน้ำครับเพราะว่าเฮาสิได้ทั้งเทาลีนคาเฟอีนแล้วก็ซิงค์ครับ ที่ไปกระตุ้นเซลล์พืช เฮ็ดให้ อันหมักทั่วเฮานี่ครับ มันติดดอกติดหมากดีครับผมพี่น้องแล้วก็ เฮ็ดบ่ให้ยอดมันขาวให้ยอดมันเจริญเติบโตดีครับเบิ่งเนี่ยครับยอดมัน เบิ่งเนี่ยครับเลื่อยดี แล้วก็อัตราส่วนตามที่ผมบอกนั่นแหละครับว่า น้ำ5 ลิตรครับ ต่อเครื่องดื่มชูกำลัง2ฝาผงชูรส1ฝาครับ ใส่หลายกับเพิ่มขึ้นตามส่วนครับใส่หน่อยก็ลดลงตามส่วนครับผมพี่น้องเอามื้อนี้ขอบคุณหลายๆครับผมสวัสดีครับ เอา ออกมาได้ครับ <laughs> กลับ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 